สวัสดีค่ะ อิ๋ม ญาณิสานิสเรศ หลายๆคนก็คงจะรู้จักกับอิ๋มแล้วนะคะ จาก Facebook หรือว่าในเว็บไซต์ของอิ๋ม ยานิสานิสเรศ .com วันนี้อิ๋มก็อยากจะออกมาคุยนะ อยากมาแชร์ คุยความในใจอะระบายดีกว่าระบายดีกว่าอืมพอดีอิ๋มได้รับข่าวจากเพื่อนที่อยู่เมืองไทย อืมเอ่อเขาเขาแชร์มาผ่าน Facebook อะค่ะในข่าวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย แชร์ธุรกิจเครือข่ายสีดำนะ ผ่านคมชัดลึกอะค่ะไม่อิ๋มไม่รู้ว่าเอ่อคุณได้ได้ได้ดูกันไหมข่าวตอนเช้านะคะ เขาจั่วหัวข้อไว้ว่า รายได้เสริม รายได้ศูนย์ เป็นไงคะ ใครๆก็อยากฟังเนาะว่าอุ้ยมันมีมันมันอะไรอะมันยังไงมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อิ๋มคนนึงอิ๋มก็อยากรู้ เอ่อ ก็เผย เผยด้านมืดของธุรกิจเครือข่ายนะคะ ก็จะมีน้องนักศึกษาสามคนที่โดนหลอกแล้วก็มาแฉว่า เอ่อ คือมา มาแชร์นะคะ ไม่เอาแฉดีกว่า ร้ายไปเนาะ <laughs> มาแชร์ประสบการณ์ว่าเขาถูกหลอกยังไง วิธีการของคนเหล่านั้นน่ะทำยังไงกับเขา แล้วมีอยู่คนนึง เอ่อ น้องเขาเนี่ยอายุ สิบเจ็ด สิบแปด เองนะ สิบแปด สิบเก้า อะไรเงี้ย แล้วทนทำมาได้เป็นปีๆอ่ะ อิ๋มงงมากเลยว่าเขา เขารู้นะว่ามันอึดอัดอ่ะ มันเครียดอ่ะ มันกดดันอ่ะ เออ แต่เขาก็ยังทำ เพราะอะไรคะ จากที่อิ๋มฟังแล้วนะ จุดประสงค์หลักของเขาคือเขาต้องการเงิน เขาต้องการรายได้ที่คนเหล่านั้นน่ะ เอามาหลอกล่อเขา เอามาชักชวนเขา ทำสิ คุณจะได้มีรายได้เนี่ย สองสามวันคุณก็จะได้แล้วนะ ขายสิ เอาออกไปขายสิ ชวนสิ ยัดเยียดน้องเขา เขาเครียดอ่ะ เขาเครียดจนเขาหยุด หยุด ไม่ไปเรียนน่ะ เขาไม่ไปเรียนเลยนะ เพราะเขาเครียด เขากดดัน เขาไม่อยากเจอใคร มันเป็น มันเป็น มันเป็นแรงกดดันที่ ที่ไม่ดีต่อ ต่อ ต่อตัวเองอะนะคะ อิ๋มขอแนะนำนะ ถ้าคุณทำงานอะไรแล้วมันกดดันแล้วมันเครียดตัวเอง มันเหมือนกับโดน โดนบังคับอะ โดนลากจูงอะ อย่าทำนะ หยุดเลย เพราะอิ๋มก็เคยเป็น ทำอะไรที่มันไม่มีความสุข มันไม่ใช่ตัวเองน่ะ เราไม่อยากทำหรอก อืม จริงๆ นั่นแหละค่ะ อิ๋มก็ ก็ แต่ แต่ <coughs> ที่อิ๋มเจอเนี่ย มันเป็นด้านขาวนะ อิ๋มบอกตรงๆว่าอิ๋มทำธุรกิจเครือข่าย อิ๋มคุยวันนี้ อิ๋มพูดวันนี้ อิ๋มไม่ได้ชวนใครให้มาทำธุรกิจเครือข่าย ร่วมกับอิ๋มนะ อืม อิ๋มอยากออกมาพูดเฉยๆ อยากมาแชร์ค่ะ อืม อิ๋มเจอสีขาว อิ๋มเจอจุดดำน่ะ นิดเดียวเริ่มต้น เพราะว่าอิ๋มไม่รู้ ก็ เอ่อ โดนกระโจนเข้ามาเนี่ย มัดมือชกเหมือนกัน อ่า โดนมัดมือชกเหมือนกัน บังคับขู่เข็นด้วย เอา เอาไงล่ะ ทำ เอา เอาไงล่ะ เข้ามาแล้วนี่ ก็ทำตามตามเขา เขาพาไปเข้าประชุม โทรมาจิกนะ ให้ไปเข้าประชุมนะ อะไรอย่างงี้ งี้ งี้ นู่นนี่นั่น บลา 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 เหมือนกับทุกคนที่ เหมือนกับคุณนั่นแหละค่ะ เหมือนกันเลย เป๊ะเลย ก๊อปปี้มาเลย คุณโดนยังไง อิ๋มโดนอย่างนั้นน่ะ อืม ก็โทร อิ๋ม อิ๋ม พลาดไปนิดนึง เผลอพูด ชวนเพื่อน แล้วก็ชวนครอบครัว แล้วทำให้อิ๋มเกิดปัญหา แต่พออิ๋มเจอปัญหาปุ๊บเนี่ย ความเครียด ความกดดันมันมี อิ๋มจึงหยุดค่ะ แล้วหาทางออก หาวิธีที่ถูกต้อง หาวิธีที่ดี วิธีที่ใช่ และมันถูกต้องด้วยนะ อืม นั่นแหละ อิ๋ม มันทำ มันทำให้อิ๋ม ลุกขึ้นมาและกลับขึ้นมา อีกครั้งหนึ่ง แล้วรู้ไหม คุณรู้ไหมว่า ใคร ฉุดชีวิตอิ๋มขึ้นมา โอ้ย พูดแล้วขนลุก อืม อาจารย์กมลเวชค่ะ อาจารย์กมลเวชเมืองศรีที่สอนทำธุรกิจอิ๋ม อืม อิ๋มไม่ได้ร่วมธุรกิจกับแกเลยนะ ไม่ได้ร่วมเลย ไม่ได้ร่วมกับเขาเลย อืม ซื้อคอร์สเรียนอย่างเดียว แค่เรียนน่ะ เออ แต่อิ๋มได้ ได้เกินกว่า เอ่อ เงินที่อิ๋มเสียไปอีก เยอะ มหาศาล เพราะความรู้นี้มันติดตัวอิ๋มไปตลอดชีวิต ไม่มีใครมาแย่งได้ อืม ถามว่าลูกค้าเนี่ย ยังมีคนแย่งนะ แต่ความรู้อ่ะ ไม่มีใครมาแย่งอิ๋มไปได้หรอก ไม่มีใครมาจี้มาปล้น มันติดอยู่กับอิ๋มนี่ไปตลอดชีวิต อืม ไม่มีใครปล้นได้ จริงๆ อิ๋มเลยรู้ถึงด้านสีขาว ได้เจอแต่สีขาวอ่ะ เออ อิ๋มเจอสีดำแต่อิ๋ม อิ๋มไม่มองมัน อิ๋มไม่มองมัน เออ อิ๋มมองข้ามไป แล้วทุกวันนี้อิ๋มก็เจอแต่สิ่งดีๆ นะ เพื่อนร่วมธุรกิจในโลกนะคะ ไม่ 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 ไม่เอาเครือข่ายตัวเองนะ เออ ไม่เอา ร่วม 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 ร่วมโลกอะ ร่วมสังคมธุรกิจเนี่ย ดีๆทั้งนั้นเลย อืม อิ๋มยอมรับว่า อิ๋มเจอแล้ว อิ๋มมาถูกทางแล้ว เจอคนที่ชี้ทางที่ถูกต้อง เจอกัลยาณมิตรที่ดี เจออาจารย์ที่ดี อิ๋มขอบคุณนะคะ ขอบคุณโรงเรียน เอ็ม แอล เอ็ม Online School ขอบคุณอาจารย์กมลเวชเมืองศรี แล้วก็อิ๋มขอขอบคุณคุณซัน ผู้ก่อตั้งธุรกิจเครือข่ายสีขาวที่อิ๋มเพิ่งพบเจอเมื่อวานนี้ แล้วเขาก็ แชร์ นี่แหละ แชร์ข่าวนี่แหละให้อิ๋ม อิ๋มอยู่นู่นขั้วโลกเหนือ อยู่ยุโรป อืม แต่อิ๋มก็ได้รับข่าวจากเขา อืม ก็แชร์แล้วก็ มันด้วยจากจากที่จากความสะเทือนใจตัวเองก็โดนนะ ตัวเองก็เคยเคยเคยหลงกลไปจ่ายไปแบบเนี้ยเหมือนน้องสามคนนะเหมือนกันเจอเหมือนกันค่ะ อืม แต่อย่างที่บอกว่าเราไหวตัวทัน เรารู้แล้วว่าวิธีการกลโกงเอ่อแบบนั้นน่ะมันเป็นแบบไหน มันคืออะไร แชร์ลูกโซ่เป็นยังไง เราศึกษามาก่อนไงก่อนที่เราจะลงลงไปทำธุรกิจจริงๆอ่ะ เออ เราศึกษาก่อน แล้วคุณ อิ่มท้าเลย ให้คุณ ถามคนรอบข้างอิ่มได้เลยตอนเนี้ย เออ ถามเพื่อนๆอิ่มได้เลย ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่รู้จักนะ เข้าไปดูใน Facebook อิ่มแชร์ไว้ ใครเป็นครอบครัว ใครเป็นเพื่อนอิ่มอะไรเงี้ย ถามได้เลยว่าอิ่มเคยชวนเขาไหม อิ่มเคยพูดโอกาสทางธุรกิจให้เขาไหม อิ่มเคยโทรจิกไหม เคยเคยประกาศขายสินค้าว่า เอ้ย มาซื้ออันนี้ดี อันนั้นดี เฮ้ย ของอันนี้กินดี อันนี้ดี ถามดูได้เลย อืม นั่นแหละค่ะ อิ๋มขอบคุณ อิ๋มขอบคุณ YouTube อิ๋มขอบคุณที่ตรงนี้ที่ทำที่ที่ที่ให้อิ๋มได้มีโอกาสมาแชร์ สิ่งดีๆ ประสบการณ์ดีๆ ที่อิ๋มได้เจอ แล้วคุณก็จะจะพบเห็นอิ๋มบ่อยๆขึ้นนะคะใน YouTube หรือว่าในเว็บไซต์อิ๋มใน Facebook ถ้าติดตามเป็นเพื่อนอิ๋มนะคะ แล้วก็เจอกัน นะคะ เจอกันใน Facebook แล้วก็ยานิสานิสเรศ .com ถ้าใครๆ